เข้าสู่ไตรมาสสี่กันแล้วนะครับ วันนี้ หนึ่ง ตุลาคมนะ ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมอีกช่องทางหนึ่งลืมทักกันเลยวันนี้ช่องทาง ไลน์ นะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง ไลน์ ไลน์ Today นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะ ที่ร่วมให้โอกาส Finnomena นะ ในการเผยแพร่โอกาสแล้วก็ความรู้ความการลงทุนให้กับนักลงทุนในวงกว้างนะ ทุกครั้งที่เรา broadcast ทาง ไลน์ เนี่ยก็โอ้โหคนจำนวนยอด eyeball นี่คือที่ขึ้นใน ไลน์ นี่เป็นแสนคนทุกครั้งเลยนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้คือปรับพอร์ตรับไตรมาสสี่เมื่อเงินบาทยืนโซนแข็ง บาทยืนโซนแข็งนะเป็นสีแดง หุ้นจีน Hang Seng ราคาพุ่งแตะระดับ หนึ่ง เอส ดี หนึ่ง เอส ดี เนี่ยก็คือ หนึ่ง Standard Deviation นั่นเองนะครับ อย่างแรกนะครับ ตัวเลขสหรัฐเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยที่เราติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะ ตัวเลขการขอรับสวัสดิการการว่างงานดูแล้ว คิดว่าตัวเลขการว่างงานไม่น่าจะดีดขึ้นแรงนะ ในวันศุกร์นี้นะครับ จุดที่ชวนดูกันนะ และเป็นคีย์หลักเลยที่ใช้ในการมองนะ เวลา Finnomena มองเนี่ยก็จะมี เอ็ม อี วี ที นะครับ เป็น framework นะครับ ก็คือ M ก็คือเศรษฐกิจ macro economy E ก็คือ earning คือกำไร V คือ valuation นะครับ แล้วก็ T คือ technical แต่ผมคิดว่าตัว V เนี่ยจะเริ่มทำงานในช่วง ต้นไตรมาสสามนี้นะครับ อย่างฝั่งแรกคือทางอเมริกา อเมริกาเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยดันขึ้นไปเห็นไหมครับ สูงเลยนะครับ สำหรับ valuation เนี่ยไปอยู่แถวแถว ขอบบนเลยนะครับ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย สิบ ปีที่ผ่านมา แต่ NASDAQ ร้อยเนี่ยยัง ยี่สิบห้าจุดเก้า นะ เทียบกับ พี อี ขอบบนคือ ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นผมคิดว่า NASDAQ ร้อย น่าจะทำผลงานได้ดีกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และก็ Russell สองพัน คือหุ้น Mid Small Cap ทางฝั่งจีนเนี่ยผมวงดำเอาไว้ วงดำก็คือ ราคา valuation เนี่ยกลับเข้าสู่ค่าเฉลี่ยแล้ว ด้วยเวลาเพียงสัปดาห์กว่าๆนะครับ ขณะที่ตลาดที่อยู่ในโซนถูกตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นตลาดอย่างเกาหลี แล้วก็เวียดนาม ตลาดที่อยู่ในโซนแพงก็จะเป็นอย่างอินเดียนะครับ ที่อยู่ในโซนแพงคู่ไปกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ เพราะฉะนั้น สรุปง่ายๆ ถ้าดู valuation เป็นหลัก ตลาดที่น่าลงทุนตอนนี้ผมเห็นถ้าเป็นอเมริกาจะเป็น NASDAQ ร้อย ถ้าเป็นเอเชียจะเป็นเกาหลีกับเวียดนาม ตลาดที่ต้องระมัดระวังหน่อยณวินาทีนี้เป็นอินเดีย แล้วก็จีนเนี่ยก็ราคาขึ้นมาปานกลางแล้วนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยผมอัปเดต พี อี ของหุ้นจีนเนาะ จากวันศุกร์มาจนถึงวันจันทร์เนี่ยนะครับ ตอนนี้ พี อี Tencent เนี่ยขึ้นไป สามสิบสาม เท่า Alibaba เนี่ยจาก ยี่สิบสอง เป็น ยี่สิบห้า เท่านะครับ เหมยถวนจาก หกสิบสอง เป็น เจ็ดสิบ เท่า เสี่ยวหมี่จาก ยี่สิบแปด เป็น ยี่สิบเก้า เท่า ก็ปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะสำหรับเทคจีน ซึ่งตอนนี้ valuation เนี่ยไม่ได้น้อยกว่าเทคอเมริกาแล้วนะทุกคน ก็คือ valuation เป็นระดับพอๆกับ Magnificent Seven กลับไปเป็นตรงนั้นอีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสำหรับผมเนี่ย เอ่อ พี อี ของหุ้นเทคจีนไม่ควรจะไปได้สูงเท่ากับ Mag เซเว่น นะ ในความเห็นผมนะครับ อย่างไรก็ตามนะ Goldman Sachs ก็มีการปรับเพิ่ม target price ของหลายๆบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีของจีนนะครับในช่วงที่ผ่านมาสำหรับจุดขายของ Hang Seng China Enterprise คือหุ้นจีนในฮ่องกงเนี่ยผมให้ไว้ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง standard deviation นะซึ่งล่าสุดเนี่ยขึ้นไปเกือบเกือบหนึ่ง standard deviation แล้ว ซึ่งพอลากลากขึ้นมาเป็นอ่าเป็น target นะครับของหุ้นจีนในฮ่องกงนะก็คือหรืออาจจะมองใช้เป็น target ของเอ่อตัว หุ้นจีนโดยรวมก็ได้เนี่ยตอนนี้ใกล้ๆหนึ่ง standard deviation แล้วคำแนะนำของผมคือ ออกครึ่งหนึ่งนะครับ ใครมีจีนอยู่นะสารพัดกองนะถึงเวลาแล้วแต่วันนี้วันหยุดให้ตั้งหลักก่อนนะครับวันพรุ่งนี้นะครับตลาดถ้าเป็นกองที่เป็นตระกูล เอ็ม เอส ซี ไอ China เดี๋ยวเปิดให้ดูตอนท้ายเนี่ย ผมแนะนำว่า exit จากครึ่ง position ได้แล้วแล้วเราไปขายกันที่ประมาณสอง standard deviation ก็คือจุดตึงตัวของมัน คุณแบงค์เนี่ยเมื่อวานนี้ใน Finnomena Live ช่วงเย็นก็มีการทำตัว upside ด้วยเหมือนกันก็ก็มองเอาไว้ไว้ที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆนะอยู่เลยจุดหนึ่ง standard deviation ของ valuation ไปเล็กน้อยก็บวกจากตรงนี้ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าเกิดเทียบกับว่าโอ้ Mega สิบ China อย่างเงี้ย ลงทุนกับ Finnomena มาผมเห็นมีอยู่เยอะเลยหลายหลายร้อยล้านนะครับที่ลงกับ Finnomena อยู่ก็ออก position บ้างครึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวรอน้องเขาขึ้นไปสอง standard deviation ก็อาจจะ exit ได้แต่ว่าถ้าใครจะถือจีนยาวๆผมแนะนำให้มีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตดังนั้นนะถ้าเกิดคุณมีจีนอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตคุณก็ออก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วขึ้นไปสอง standard deviation ออกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือยาวไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับคำว่าออกในที่นี้ไม่ได้ออกหมดอย่าลืมนะเรามีหุ้นจีนอยู่เยอะพอสมควรหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันติดอยู่ลึกจังเลยทำยังไงนะครับก็ผมคิดว่าถ้าจะถือยาวๆก็กลับมาถือสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็พอนะครับอันนี้มันแล้วแต่พอร์ตนะเอ่อบางบางพอร์ตนักลงทุนที่ผมเจอนะก็คือ เอ่อตัวอื่นที่บวกขายไปหมดแล้วเหลือแต่หุ้นจีนกับเหลือแต่ ARK Baillie Gifford หุ้นจีนเนี่ยอันนี้ในการจัดการต้องแยกคิดต่างหากนะเพราะว่าพอร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคุณไม่ได้เป็นพอร์ตที่อยู่ที่พอร์ตกองทุนรวมเป็นแต่เพียงอย่างเดียวแล้วนะครับในแง่ของเอ่อจีน A share นะครับ ล่าสุดเนี่ยผมก็พลอตมาให้เพิ่มอีกเส้นหนึ่งนะครับก็คือจะเห็นว่าตอนนี้ราคาเนี่ยมันก็ทะลุค่าเฉลี่ยศูนย์ เอส ดี ไปแล้วหนึ่ง เอส ดี คือ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับซึ่งผมคิดว่าหลังช่วงหยุดยาวเนี่ยมีโอกาสไปแตะถึงเหมือนกันนะครับแล้วก็คิดว่าควรจะออกครึ่งหนึ่งเหมือนกันเพื่อให้จีนโดยรวมเนี่ยไม่เกินสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับแล้วก็ ตัว สี่พันหกร้อยห้าสิบ นี่คือปลายฝันเลยนะครับถ้าไปถึงนะครับอย่างไรก็ตามนะถ้าดูชาร์ตเมื่อสักครู่นะเวลาจีนเข้า bull market บางทีมันก็มีแรงของ herd behavior นะคือที่แห่กันเข้าไปซื้อเราก็คงอาจจะไม่ได้สามารถขายได้ที่จุดสูงสุดได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ทางคุณแบงก์ก็มองเนาะว่าถ้าเกิดว่ามอง retracement ระยะยาวๆเลยเนี่ย upside ก็จะอยู่ที่ สี่พันหนึ่ง แปดเก้า สี่หนึ่งแปดเก้า ก็ใกล้เคียงกับหนึ่ง standard deviation เหมือนกันนะครับแนวถัดไปก็คือ สี่หกห้าศูนย์ นี่ก็คือโอ้โหไปไกลเลยนะครับอยู่ประมาณแถวแถวแถวเอ่อ retracement หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับอันนี้คือกองทุนหุ้นจีนที่จัดกลุ่มกันนะกองที่จะขายได้พรุ่งนี้จะเป็นกองตรงกลางนะครับที่คุยมาทั้งหมดนะแต่ถ้าเป็นกอง H share พรุ่งนี้ก็ขายได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น A share คือปีกซ้ายนะครับ เค ซี เอช เอ็กซ์ ที เอ็ม บี ซี เอช เอ คิว ซี เอส เอส ซี บี ซี เอช เอ เนี่ยจะต้องไปรอนะครับรอในช่วงหลังหยุดยาวไปขายได้วันอังคารหน้าเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น All China เอ บี ซี จี แอล เอส China ที เอ็ม บี ซี โอ เอฟ เค China เค ที China ทั้งหลายนะครับแคปจอนี้ไว้ก็ได้ขอบคุณเด็กการเงินนะครับที่จัดกลุ่มกองทุนหุ้นจีนเอาไว้ให้นะครับก็สามารถที่จะทยอยจัดการกับ position ที่เราเองมีได้เลยนะครับ นั้น Key Takeaway หุ้นจีนนะครับก็คือใช้จังหวะตลาดปรับตัวขึ้นในการปรับคำแนะนำจากถือนะเป็นการทยอยลดสัดส่วนนะครับอันนี้เป็นมุมมองตรงกันเลย Finnomena Contrarian อะไรเห็นตรงกันหมดนะครับ เงินดอลลาร์นะครับทรงตัวอยู่ในแดนต่ำนะครับ แต่มีลุ้นกลับลำหลังตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแกร่งนะครับก็กลยุทธ์ในการจัดการกับเงินบาทนะต้องยอมรับว่าเออก็ต้องขออภัยนะครับนักลงทุนด้วยนะครับที่โอ้เงินบาทมันแข็งมาปักปักขนาดนี้นะก็ไม่คิดเหมือนกันแต่ว่าผมว่าเราอยู่ใน เรื่องของการลงทุนในการลงทุนต่างประเทศเนี่ยปัจจัยเรื่องค่าเงินบาทเนี่ยก็มีผลกระทบได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเช้านี้ก็อ่อนค่ามาแล้วประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ท่ามกลางกระแสแบงก์ชาติเข้าแทรกแซงค่าค่าเงินนะครับสำหรับกลยุทธ์นะครับ ต้องมีกลยุทธ์ถูกไหมกลยุทธ์ก็คือดูตัวเลขเศรษฐกิจของสัปดาห์นี้นะ ถ้าหากเศรษฐกิจอเมริกาออกมาแกร่ง ดอลลาร์น่าจะแข็งบาทอ่อนต่อ อันนี้โอเคเข้าทางเลย เอ็ม ยู Bond ที่ลบกันอยู่เยอะ เอ บี จี Fix เนี่ยที่แนะนำให้ซื้อหรือหลังๆก็บางคนไปซื้อ Tisco ยู เอส Fix ด้วยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ ทำกำไรในสไตล์ชาวสวนนะถ้าเกิดว่าค่าเงินบาทมันเริ่มพลิกกลับมาอ่อนค่าอย่างไรก็ตามนะถ้าวันศุกร์นี้พลิกโผตัวเลขมันออกมาไม่ดีแล้วตลาดกลับไปคิดว่าอเมริกาจะเข้าสู่เรื่อง hard landing recession เนี่ยอันเนี้ย สัปดาห์หน้าอาจจะต้องรักษาวินัยการลงทุนและ cut loss position พวกกองทุนตราสารหนี้ที่อิงกับ ตัว ค่าเงินบาทเป็นหลักนะครับก็เพราะฉะนั้นถ้า เอ็ม ยู Bond เนี่ยคำแนะนำยังเหมือนเดิมเลยนะครับก็ที่ให้ไว้ตลอดนะไม่ได้แนะนำซื้อเพิ่มเพราะว่า bond yield มันลงมาเยอะแล้วแต่แนะนำให้โฮนะครับหรือถือต่อนะครับและรอดูตัวเลข ที่ประกาศวันศุกร์นี้นะครับ ในขณะที่ เอ บี จี Fix นะ เป็นกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นจะอิงกับค่าเงินบาทโดยตรงเนี่ยก็คิดว่าเงินบาทเนี่ยมันน่าจะ reverse กลับไปสู่ มันแข็งมาเยอะแล้วมันน่าจะอ่อนค่าได้บ้างนะครับในระยะต้นไตรมาสนี้นะครับก็ยังแนะนำซื้อ เอ บี จี Fix นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทุกคนก็เราก็มีการจัดนะครับเป็น ซูมพิเศษนะครับสำหรับนักลงทุนในแพลตฟอร์ม Finnomena นะครับซึ่งวันนี้บางส่วนผมก็เอาเนื้อหาเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็เมื่อวันศุกร์เนี่ยก็มีการคุยกันถึงกองทุน rmf ssf Top Pick ของ FundTalk แล้วก็ มิสเตอร์ Messenger ด้วยนะครับก็นักลงทุนที่เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็มีอีกนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้า Exclusive Zoom นะครับเป็นห้องสัมมนาสดกับพี่แบงค์แล้วก็ผมเนี่ยนะครับก็สิ้นเดือนนี้เดี๋ยวได้เจอกันอีกก็เพียงแค่เปิดบัญชีเป็น ยังไม่ต้องลงทุนก็ได้นะครับหรือจะเริ่มลงทุนเลยกับ Finnomena ก็สามารถเข้า Exclusive สัมมนาตัวนี้ได้ในทุกๆเดือนนะครับ ก็กองทุนแนะนำเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตรง หุ้นจีน Greater China นะแม้ว่า ยู โอ บี เอส จี ซี นะ ตัวระบบ เอ ไอ ของเขาที่ช่วยในการเลือกหุ้นรอบนี้ทำงานได้ไม่ค่อยดีนะมันขึ้นน้อยขึ้นวันละเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็เราก็อิงตามดัชนีหลักเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนจาก buy เป็น hold นะครับถือไว้ก่อนนะครับรอดูหลังวันหยุดยาวนะครับสำหรับ ยู โอ บี เอส จี ซี ที่มี A share อยู่ในพอร์ตค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ตัวอื่นๆเนี่ยเราก็ยัง strong buy อยู่ที่ตัวหุ้น NASDAQ หนึ่งร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็น Mega สิบ เอ ไอ หรือ B Innotech เนาะจะสังเกตว่าคำแนะนำของ Contrarian เนี่ยจะค่อนข้างสอดคล้องกับหน้า valuation เมื่อสักครู่ก็คือเราก็แนะนำอะไรที่มันมีแนวโน้ม mean reversion เช่นเงินบาท แข็งไปไหมน่าจะอ่อน เอ บี จี Fix เงิน หุ้นเกาหลีนะครับมัน มันไม่ขึ้นสักทีพื้นฐานยังดีอยู่เราแนะนำซื้อ หุ้นจีนมันขึ้นแรงเกินไปจากซื้อเปลี่ยนเป็นถือ หุ้น Tech NASDAQ หนึ่งร้อยเนี่ยมันขึ้นช้าจังเมื่อเทียบกับ เอส แอนด์ พี ก็ให้ซื้อนะครับจะเห็นว่าสไตล์การลงทุนแบบ Contrarian เนี่ยจะเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างชัดเจนหาอะไรที่เราเชื่อว่าพื้นฐานดีแล้วก็ซื้อตอนที่คิดว่ามันถูกกว่าเขาเพื่อน แล้วก็ขายในตอนที่รู้สึกว่าแม้มันจะดีแต่มันแพงจังนะครับก็ผลงานก็จะมี B Innotech ที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับโดยรวมเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาก็จะมีพวกกองบอลน่ะที่ได้รับผลกระทบไปค่อนข้างเยอะแต่ก็อย่างน้อยวันนี้น่าจะดูดีขึ้นเพราะบาทอ่อนมาแล้วประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ FundTalk Contrarian Portfolio ก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะจากวันศุกร์มาวันนี้ก็บวกมาเป็น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ต้นปีนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด Subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่งล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน